อเมริกาเนี่ยมีโอกาสตลอดเพียงแต่ให้เราขยันอดทน ป้าเป็นหนึ่งใน 300 คนของปีนั้นที่ได้ลอตโต้ใบเขียว รายได้ตอนนั้น 2 วันเนี่ย500 ได้ 5 ปีได้ซื้อบ้าน เหนื่อยเหนื่อยจนชนิดจะโอ๊ยกูจะทำไปทำไมนักหนา ตอนนี้ก็มาขายกับข้าวกล่อง 30-40 อย่าง ชื่ออารีค่ะ อารีศรีโสด เริ่มแรกเกิดจากพิจิตรแล้วก็ไปอยู่เพชรบูรณ์ได้ 2-3 ปี แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่จังหวัดกำแพงเพชรตั้งแต่อายุ 16 มา ไปอยู่กำแพงเพชรมันมีที่ไร่ที่นาให้เราได้จับจองได้ซื้อ แล้วเราก็เลยตั้งหลักปักฐานกันอยู่ตรงนั้น พ่อแม่ทำอาชีพทั้งทำไร่ทำนา ก็มีข้าวโพดแล้วก็มาค้าขายกัน ก็ลำบากพอสมควรเนาะจริงๆป้าจบป.4 ก็มาเรียนกศน.ไม่ถึงมศ.3 ก็หยุดเรียน แล้วตัวป้าอารีเองก็ทำนาได้พักเดียวก็มาค้าขาย จนกระทั่งก็ได้มีทุนเปิดร้านอาหารเล็กๆทำอาหารตามสั่งขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวผัดอะไรไปพวกเนี้ย จนกระทั่งได้แต่งงานตอนอายุ 25 แล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน จนกระทั่งปี 30 ไปทำงานญี่ปุ่น2 คนทำงานโรงงานปลาได้ 2 ปี 4 เดือน 14 วันก็กลับเมืองไทย ป้าก็เลยไปเปิดร้านอาหาร ก็เปิดเป็นคาราโอเกะ สมัยนั้นคาราโอเกะก็ใช้ม้วนเทป มีห้อง VIP อยู่ห้องเดียว เสร็จแล้วลูกค้ามันเยอะไง เราก็เลยได้รันมาเป็น 7 ห้อง ปี 40 ฟองสบู่แตกใช่ไหม แต่ป้าก็ยังทนได้ แล้วก็ได้ข่าวเขาว่าคนข้างบ้านที่เขาทำงานกงสุลสหรัฐอยู่ แล้วแกหายไป ก็ไปถามที่บ้านแกว่าแกไปไหน เขาก็บอกว่ามาที่ซันฟราน เขาก็เอาหนังสือคนไทยนอกประเทศของอาจารย์ชลินปิ่นวัฒนะมาให้ดู แล้วก็เข้าไปดู เขาก็จะมีวันสัมมนา เปิดสัมมนาว่าการมาอยู่อเมริกาอย่างถูกต้องทำยังไง ป้าก็ดูก็โทรเข้าไปถามว่าเขาจะมีเปิดวันไหนมั่ง เราดูรู้รายละเอียดแล้วเราก็เข้าไป ก็ไปเป็นสมาชิกเขา เขาก็เขียนจดหมายให้เราฉบับหนึ่งเพื่อสมัครลอตโต้ สมัยนั้นยังเป็นจดหมาย ก็ส่งมาทำเป็น3 ฉบับ ป้าส่งตั้งแต่ตุลา ก็มาได้รับคำตอบเมษารุ่งขึ้นอีกปีนึง ใช้เวลา 2 ปีกว่าจะได้มา ตอนนั้นก็ให้น้องสาวดูกิจการต่อ ที่บ้านก็จะมีโต๊ะจีน มีปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แล้วก็มีวัวอยู่ฝูงนึง ปีแรกๆมางงเพราะเราไม่รู้เรื่องเลยว่าจะมาอยู่ยังไง ภาษาเราก็ไม่เป็น เราก็เลยต้องซื้อทัวร์มาเพื่อให้เขาพามาหาที่อยู่ที่ทำงานให้เรา ไปลงที่เพนซิลเวเนียปีแรก ไปลงได้ 3 เดือนประมาณนั้น แล้วเรามี 4 คนในครอบครัว อากาศมันหนาวมาก เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาอยู่ที่นี่ที่ LA นี่ ก็มาเป็นลูกจ้าง 2 ปีครึ่ง สยามซันเซ็ตเราก็คิดว่านวดมันน่าจะดีกว่าร้านอาหาร ก็เลยตกงาน 2 เดือนตั้งใจไปเรียนนวด กลับมาก็ยังไม่ทำนะนวดอ่ะ ก็มากลับมาทำร้านอาหาร เพื่อจะเอา license ไปสมัครงานนวด ลงหัดตรงนั้นเลย แล้วเขาก็ให้เราลงเลย แล้วก็ออกไปทำนวด ไปเป็นหมอนวดอีก 12 ปี ทำอยู่ที่โพสยามที่เดียว เมื่อก่อนนี้โพสยามดังมากเลยค่ะ มีหมอนวด 40 กว่าคน ห้องนวดทั้งหมด 45 ห้อง วิ่งเข้าวิ่งออกนวดทั้งวัน เวลาจะกินข้าวต้องขอเวลา 5 นาที 10 นาที ขอเวลากินข้าวก่อนนะ รายได้ตอนนั้น 2 วันเนี่ย 500 ได้ ก็มาอยู่ที่นี่ 5 ปีได้ซื้อบ้าน กว่าจะได้อยู่บ้านก็ย้ายไปย้ายมา 6 เที่ยว ทำนวดเนี่ย เราก็ทำกับข้าว ทำก๋วยเตี๋ยวมั่ง กับข้าวมั่ง ไปขายเพื่อนๆที่ทำงาน เพราะบางคนเขาเหนื่อยเขาไม่ชอบทำกับข้าว ป้าก็ทำกับข้าวอาศัยขายเขาตรงนั้น ไม่แพง ออเดอร์ละ 5 เหรียญ กินได้ทั้งวันก๋วยเตี๋ยวอะแล้วเดี๋ยวนี้ใช่กลับไปนวดไหมไม่ได้ มันใช้พลังนวดทั้งตัว มันเมื่อยไปหมดเลย แล้วตอนหลังนี่ ร้านนวดเกิดเยอะ มันก็ทำให้ร้านที่เราทำอยู่สโลว์เลิกทำนวดจริงๆเลยตั้งแต่ปี 2015 พอเริ่มมาขายของเราก็คิดว่าเราน่าจะขายของนี่ดีกว่า แรกๆก็ไม่กล้านะ พอจอดรถแล้วต้องวิ่งเข้าไปเรียกเขาออกมาซื้อ หนักๆเข้ามันก็เป็นความเคยชินที่เราทำมาค้าขายว่างั้นเหอะมันเป็นงานอะไรที่เราชอบ แล้วเราก็ค้าขายตั้งแต่นั้นมาตลอด ตอนนี้ก็มาขายกับข้าวกล่องตอนเช้าวันเสาร์เยอะเลยค่ะ 30-40 อย่าง รวมๆแล้วก็ 300-400 กล่อง ก็จะมีห่อหมกผัดเผ็ดปลาดุกนี่ลาบปลาดุกนี่เราจะยืนพื้น นอกนั้นก็จะหมุนเวียนก็จะมีพวกหมูแดดหมูตะไคร้ ข้าวมันไก่ข้าวคลุกกะปิ ผัดกะเพราอะไรพวกนี้อาหารไทยๆนะขนมจีนน้ำยา เราสารพัดหมุนเวียนไปเมนู แล้วก็เราจะมีขนมเบื้อง ขนมเบื้องยวน แล้วก็ผัดไทยไข่ห่อตอนเช้าทุกวันเสาร์ แล้วทุกอย่างเราทำเองหมดเลยน้ำพริก พริกแกงเราก็ปรุงสด ใช้ผิวมะกรูดสดข่าตะไคร้สด เราบดของเราเอง มันเป็นเอกลักษณ์ของเราเลย รสชาติของเราเลย มันก็รู้สึกดีเนาะว่า เราไปไหนเราก็ยังมีวิชาติดตัวมาทำหากิน อเมริกาเนี่ยมีโอกาสตลอดเพียงแต่ให้เราขยัน ฝากลูกค้าด้วยนะคะ แม่อารีวันเสาร์ตอนเช้า 7:30 ถึง 11 โมงหน้าเดอะภูเขามีตักบาตรด้วยนะคะ นอกจากนี้ใครจะสั่งอาหารเป็นถาดไปจัดเลี้ยง หรือไปทำบุญอะไรรับค่ะ รับทำข้าวกล่องก็ทำเบอร์โทร 323-599-1274 ค่ะ